วันนี้เราก็จะมาทำนี่เลย ไข่นกกระทาชีสยืด สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนี่เลย ไข่นกกระทาชีสยืด <laughs> นี่ค่ะวัตถุดิบที่ฟ้าเตรียมไว้ก็มีแค่ 3 อย่างนั่นเองนะคะ อันนี้มีมันที่ฟ้าไปบดให้ละเอียดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแป้งทำไข่นกกระทา แล้วก็จะมีชีสยืด อันนี้ฟ้าซื้อจากเซเว่นนะคะ อ่ะ ทั้งหมดฟ้าซื้อมา 6 อันนะคะ 6 อันชิ้นละ 19 บาท แล้วก็อันนี้ ปริมาณ 250 กรัมนะคะ อันนี้ราคาเต็ม 18 บาทนะคะ แต่ว่าฟ้าไปซื้อช่วงที่มันลดราคาเหลือ 15 บาท ส่วนมันนะคะ ฟ้าก็ซื้อเป็นโลเนาะเขาขายเป็นกิโลกิโลละ 30 บาท แต่ว่าฟ้าก็ไม่ได้ทำหมดนะคะ ก็ นึ่งกินอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เอามาทำอีกส่วนหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น 159 บาทนะคะ ไม่รู้ว่าคิดเลขถูกหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่านี่เลยค่ะ งบไม่เกิน 200 นะคะทุกคน งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่เลย ทุกคนคะในนี้มันก็จะมี QR code ให้เราสแกนนะคะ มันจะมี QR code สแกนวิธีบอก มันอาจจะมีบอกวิธีตวงใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าทุกคนผสมกับตัวนี้แล้วผสมกับมันแล้วอะแล้วรู้สึกว่าแป้งมันแห้งๆ สามารถเอาน้ำมาเติมได้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ฟ้าลืมบอกไปเลยอะฟ้าเห็นตัวนี้มันเป็นรสใหม่ ฟ้าก็เลยซื้อผสมกันกับตัวนี้อยากลองว่ารสชาติไหนจะอร่อยนะคะ ไม่แพงเลยชิ้นละ 19 บาทนะคะ นี่ใส่แป้งไปเลยค่ะ อันนี้ใส่ตามใจฉัน ฟ้าไม่รู้ว่าต้องตวงเท่าไหร่เนาะ นี่พอก่อนนะคะ แล้วเราก็นวดให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งมันแห้งไป เราสามารถเติมน้ำเองได้เลยนะคะ นวดเราก็นวด อันนี้คือฟ้าล้างมือแล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนจะทำตามก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดสะอาดก่อนทำนะคะ <laughs> ไม่รู้ต้องใส่เท่าไหร่ แต่แป้งมันนุ่มมากเลยอะ แป้ง วิธีทำมันไม่บอกตรงนี้ แต่มันจะบอกใน QR code แป้งตัวนี้ที่เราใช้ทำนะคะ ถุงนึงอ่ะเราสามารถทำได้ประมาณ100 กว่าลูกได้เลยนะคะทุกคน เหมาะสำหรับทำกินเป็นครอบครัวเนาะไม่ได้ทำขาย แต่ถ้าจะทำขายก็คือน่าจะต้องซื้อมาเยอะกว่านี้นะคะ แป้งมันนุ่มอ่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเข้ากับมันเนาะ <laughs> ความจริงมันต้องยืนนวดไหมเนี่ย อันนี้ฟ้ากะปริมาณในการใส่แป้งนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากทำจริงๆก็สแกน QR code ดูวิธีการทำดูวิธีการตวงแป้งข้างๆซองมันได้เลยนะคะ นี่ฟ้าใช้วิธีแบบเดาล้วนๆกะล้วนๆเลยไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลย <laughs> กะตามใจฉัน เสร็จแล้วค่ะทุกคนเรานวดเสร็จแล้วนะคะ ผสมกับแป้งเรียบร้อยค่ะ ต่อไปแล้วก็ ทำการปั้นนะคะ ใส่นี่เลยสอดไส้ชีสแต่ว่าฟ้าขอตัวไปตัดชีสให้พอดีในการทำไส้มันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยค่ะ น่ารักดุกดิกมาก ได้เวลาที่เราจะมาปั้นกันแล้ว สอดไส้ชีสนะคะ นี่ อุ๊ยชีสเล็กไปหรือเปล่า พอดีแหละ นี่ ลูกแรกของเรานะคะ นี่เราก็ปั้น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 นะคะ นี่ลูกเล็กพอดีคำน่ารัก แบ่งฝั่ง เดี๋ยวหลง เราต้องแยกไว้เพราะว่ามันมีไส้ที่ไม่เหมือนกัน นี่ได้2 4 6 7 ลูกนะคะ
A few minutes later.
แท้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฟ้าแยกฝั่งนี้ก็คือไส้ที่มันเป็นถุงสีเหลืองอะค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นไส้ที่ฟ้าบอกว่าเห็นมันมาใหม่อะก็เลยซื้อมาสักแท่งหนึ่งนะคะแยกไว้ค่ะมีลูกใหญ่สุดเลยค่ะอันนี้คือยัดชีสไป สามชิ้นเลยนะคะทุกคนนี่เดี๋ยว ฟ้าขอตัวไปทอดก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทอดที่ห้องครัวนะคะถ้าทุกคนทอดก็ใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะแล้วก็คนตลอดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะว้ามาเจอกันอีกทีตอนมันสุกแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ
5 minutes later.
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะฟ้าก็เลือกมาแค่นี้นะคะเพราะว่าที่เหลือมันยังร้อนอยู่ฟ้าก็เลยวางห่างๆกันอันนี้ฟ้าจะเอามากินให้ทุกคนดูนะคะ นี่เรามาดูกันเลย ว้าวชีสยืด อร่อยนะทุกคน หอมกลิ่นชีสข้างใน มันยังอุ่นๆอยู่เลย นี่ชีสยืดนะคะ ดูดิ ชีส อร่อยมาก ตัวนี้คือตัวที่ไม่มีไส้เพราะว่าไส้หมด <laughs> อร่อย กินแค่ไม่กี่ลูกก็รู้สึกว่าอิ่มแล้วอ่ะ ตอนภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ผ่าน <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ฟ้าก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ รอดู EP หน้านะคะว่าฟ้าจะทำอะไรต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ